ราชสถานไม่ได้เป็นเพียงแค่รัฐที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของอินเดีย กินพื้นที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ แต่ยังเป็นรัฐที่เต็มไปด้วยป้อมปราการ ปราสาทราชวัง สถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่วิจิตรงดงาม โดยเพราะเป็นรัฐที่อยู่ติดชายแดนปากีสถาน เป็นสมรภูมิรบ และตลาดการค้าที่สำคัญมาช้านาน มีกษัตริย์ปกครองแว่นแคว้นน้อยใหญ่จำนวนมาก ทำให้เปี่ยมไปด้วยมนต์ขลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมีการชูจุดเด่นจับคู่เมืองเข้ากับสีสันที่ปรากฏตามอาคารบ้านเรือน ก็ยิ่งทำให้เมืองต่างๆที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเหล่านี้ น่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปอีก Abdulthaitube จึงขอพาเพื่อนๆไปเที่ยวชม ห้าเมือง ห้าสีสันมหัศจรรย์ รัฐราชสถานประเทศอินเดียกันครับ หนึ่ง Jaipur เมืองสีชมพู เมืองหลวงของรัฐราชสถานที่ออกเสียงแบบไทยๆ ได้ว่าชัยปุระ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากนิวเดลี เมืองหลวงของประเทศ และอักราที่ตั้งของทัชมาฮาล ชัยปุระเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แสนโรแมนติก มีการเอ่ยถึงในบทกวีและบทประพันธ์มากมาย ในขณะที่สถาปัตยกรรมต่างๆของเมืองอย่างพระราชวัง ป้อมปราการ ก็ดึงดูดให้มีผู้คนจำนวนมากเดินทางมาเยือนเสมอมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสด็จเยือนของ Prince of Wales แห่งอังกฤษในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งในเวลาต่อมาก็คือพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่เจ็ด ที่เดินทางมาชัยปุระในฐานะเจ้าอาณานิคม และเพื่อสร้างความประทับใจและเป็นการต้อนรับทางการของเมืองจึงได้ทาสีอาคารบ้านเรือนเป็นสีชมพูทั้งเมือง สำหรับสถานที่ที่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญและสัญลักษณ์ของเมืองที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ก็คือฮาวามาฮาน พระราชวังแห่งสายลม สร้างจากหินทรายสีชมพูสูง ห้า ชั้น ตั้งอยู่กลางใจเมือง ขยายพื้นที่ออกมาจากพระราชวังหลวง หรือซิตี้พาเลสที่อยู่ใกล้กัน เพื่อใช้เป็นที่อาศัยของเหล่านางในและนางสนมที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ออกนอกวัง จึงต้องมีหน้าต่างจำนวนมากกว่า เก้าร้อย บาน เอาไว้คอยสอดส่องความเคลื่อนไหวภายนอก แต่ถ้าอยากจะมองเห็นวิวของชัยปุระได้ทั้งเมืองก็ต้องไปที่นาฮากาฟอร์ต ป้อมปราการขนาดใหญ่ที่อยู่บนเขา ส่วนป้อมที่มีนักท่องเที่ยวไปเยือนเป็นจำนวนมากก็คือแอมเมอร์หรือแอมเบอร์ฟอร์ต ป้อมเก่าแก่มรดกโลกอายุกว่า สี่ร้อย ปี ที่ประกอบไปด้วยอาคารหลายหลัง ใช้เวลาก่อสร้างนับร้อยปี เป็นทั้งที่ประทับของมหาราชา ศาสนสถาน และป้อมปราการรวมไว้ในที่เดียว สอง jodhpur เมืองสีฟ้า jodhpur มีชื่อเรียกที่คนไทยคุ้นเคยกันว่าโยธปุระ ซึ่งจุดที่จะสามารถสังเกตเห็นเขตเมืองเก่าทั้งเมืองเป็นสีฟ้าได้อย่างชัดเจนก็คือเมื่อมองลงมาจาก mehrangarh fort ป้อมปราการและพระตำหนักสุดอลังการที่สร้างขึ้นเมื่อราว ห้าร้อย ปีก่อน ที่ยังคงยืนหยัดผ่านกาลเวลาเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานของความรักและการรอดพ้นจากภัยสงคราม โดยยังคงความงดงามได้อย่างน่าอัศจรรย์จวบจนถึงปัจจุบัน สำหรับเหตุผลในการทาสีทั้งเมืองเป็นเมืองสีฟ้า มีข้อสันนิษฐานสำคัญอยู่สองประการคือ หนึ่ง เมืองโยธปุระนั้นเป็นเมืองที่มีอากาศอบอุ่น รับแสงแดดส่องสว่างตลอดทั้งปี จนได้รับการขนานนามว่า ซันซิตี้ ดังนั้นการทาสีฟ้าก็จะช่วยให้รู้สึกเย็นลงได้ และ สอง สีฟ้ายังเป็นสีของวรรณพราหมณ์ เป็นสีที่แทนเทพเจ้าในศาสนาฮินดู การทาสีฟ้าที่ตัวบ้านจึงบ่งบอกถึงวรรณะของผู้อยู่อาศัยนั่นเอง ซึ่งการได้มีโอกาสเดินลัดเลาะไปตามตรอกซอกซอยของเมืองสีฟ้าผ่านชุมชนนี้ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจไม่น้อยเลยทีเดียว สาม jaisalmer เมืองสีทอง สีทองของเมืองนี้ไม่ได้เกิดจากการทาสี แต่เป็นเพราะอาคารบ้านเรือนต่างๆ สร้างจากหินทรายสีเหลืองสีทอง ที่ยามแสงอาทิตย์ส่องลงมาตกกระทบ ก็ยิ่งทำให้เมืองดูสวยยิ่งขึ้นไปอีก ประกอบกับเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในเขตทะเลทราย จึงยิ่งช่วยส่งให้สีทองกลายเป็นสีประจำเมืองไปโดยปริยาย แน่นอนว่าจุดที่สามารถมองเห็นเมืองทั้งเมืองได้อย่างชัดเจนก็คือป้อม jaisalmer แต่ความพิเศษอยู่ตรงที่ที่นี่นั้นเป็นป้อมขนาดใหญ่ป้องกันการรุกรานจากข้าศึก เพราะเป็นเมืองที่อยู่ติดกับชายแดนปากีสถาน ทำให้ป้อมนั้นมีความแน่นหนา แข็งแกร่งและสวยงาม โดยสร้างขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสอง แต่ก็ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ในปัจจุบัน นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังนิยมไปพักค้างคืนในทะเลทราย หรือไม่ก็ไปขี่อูฐ นั่งรถจิ๊ป สไตล์ adventure เพื่อสัมผัสบรรยากาศของทะเลทรายได้อย่างใกล้ชิดอีกด้วย สี่ udaipur เมืองสีขาว เมืองนี้มีชื่อเรียกที่ออกเสียงแบบไทยๆว่าอุทัยปุระ และมีอีกชื่อฉายาก็คือเมืองแห่งทะเลสาบ เหตุผลเพราะว่ามีทะเลสาบเป็นจำนวนมาก เป็นอีกหนึ่งเมืองที่สุดโรแมนติกประจำรัฐราชสถาน เต็มไปด้วยอาคารบ้านเรือนและปราสาทราชวังโดยรอบทะเลสาบ ซึ่งสร้างขึ้นโดยใช้หินอ่อนสีขาวที่ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวัน หรือยามค่ำคืนก็ล้วนสวยงามสะดุดตา จึงเป็นที่มาของฉายาเมืองสีขาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงแรม Taj Lake Palace ซึ่งดัดแปลงมาจากพระราชวังฤดูร้อนของเจ้าผู้ครองนคร เป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่บนเกาะ แต่ดูเหมือนลอยอยู่กลางทะเลสาบปิโคล่า ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการปรับตัวของราชนิกูลที่สืบเชื้อสายจากกษัตริย์ให้เข้ากับยุคสมัย นำทรัพย์สินมาปรับปรุงเพื่อสร้างรายได้ให้ผู้เข้าพักได้สัมผัสบรรยากาศของการใช้ชีวิตในพระราชวัง รวมถึงซิตี้พาเลสพระราชวังประจำเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและสวยงามอลังการที่สุดในรัฐราชสถาน ซึ่งทายาทกันพื้นที่บางส่วนเป็นพิพิธภัณฑ์ เปิดให้คนทั่วไปได้มาเยี่ยมชม เก็บค่าเข้าชมจากนักท่องเที่ยว ทำให้มีรายได้มาบำรุงรักษาพระราชวัง ในขณะเดียวกันยังมีผู้สืบเชื้อสายจากเจ้าผู้ครองนคร อาศัยอยู่ในพระราชวัง ในส่วนที่กันไว้เป็นที่อยู่อาศัยส่วนตัวได้ในเวลาเดียวกัน ห้า bikaner เมืองสีแดง โดยส่วนใหญ่เมื่อกล่าวถึงสีสันของเมืองต่างๆในรัฐราชสถานมักเอ่ยถึงแค่สี่เมืองข้างต้น แต่สำหรับ bikaner ได้สมญานามเมืองสีแดงก็เพราะอาคารในย่านการค้าในเขตเมืองเก่าที่สร้างจากหินทรายสีแดงอายุราวสองร้อยปี สะท้อนให้เห็นถึงความมั่งคั่งของพ่อค้าที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ นอกจากนี้ยังมีป้อมจูนากาฟอร์ดที่มีส่วนประกอบของงานหินทรายสีแดงอันละเอียดอ่อนและงดงาม ผสมผสานเข้ากับงานก่อสร้างอาคารที่ค่อยๆต่อเติมเพิ่มเข้ามาจากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงป้อมที่สร้างโดยเจ้าชาย ก่อนจะกลายมาเป็นที่อยู่อาศัยของกษัตริย์และราชวงศ์ในเวลาต่อมา bikaner ยังมีพระราชวังลันกาและลักษมีนิวาสที่ปัจจุบันดัดแปลงมาเป็นโรงแรมในรูปแบบของ Heritage Hotel หรือโรงแรมที่มีคุณค่าแก่การอนุรักษ์ ด้วยการนำอาคารที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์มาดัดแปลงให้เกิดประโยชน์ใช้สอยเพื่อให้ยังคงอยู่ต่อไป และปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของเมืองที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสีแดง แต่ที่วัดคานีมาทาหรือวิหารหนูที่ที่เต็มไปด้วยหนูจำนวนมาก สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระเสรีด้วยความเชื่อที่ว่าหนูคือลูกหลานของพระแม่คานีมาทา เทพเจ้าที่ชาวอินเดียนับถือ จึงได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าผู้ที่จะไปเยี่ยมชมต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและไม่กลัวหนูจริงๆชาว Abdulthaitube รู้จักหรือเคยได้มีโอกาสไปเยือนเมืองไหนในโลกที่อาคารบ้านเรือนมีสีสันอื่นๆ นอกเหนือจากที่รัฐราชสถานของอินเดียกันบ้างหรือเปล่าครับ ลองให้ข้อมูลเพิ่มเติมในความคิดเห็นได้เลยนะครับ